สวัสดีครับปณวิทย์ปิ่นทอง Product Specialist Ford เอกระยองครับ LIM ตรงพวงมาลัยของรถนะครับ มันคือรุ่นอะไร มันคือระบบอะไร อย่างนี้นะครับ LIM นี่คือระบบ จำกัดความเร็วครับ คือถ้าเปิดระบบตัวนี้คาไว้นะครับ มันจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอ ถ้าเผลอมือไปกดโดนระบบตัวปุ่มนี้นะครับ ถ้าเปิดปุ่มนี้เมื่อไหร่นะครับ เราจะสามารถจำกัดความเร็วได้นะครับ สมมติถ้าเราวิ่งความเร็วอยู่ที่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดระบบครับ แล้วก็ดันบวกความเร็ว ขึ้นมาเป็น 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้รถก็จะใช้ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แสดงว่าเราจะไม่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าความเร็วเยอะกว่านั้น ลงเนินลงทางลาดชันนะครับ แล้วใช้ความเร็วเกินกว่า 90 รถจะชะลอความเร็วให้เหลือแค่ 90 ทีนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนกันขับกับเพื่อนหรือเปลี่ยนกันขับกับคนอื่น และไม่อยากให้คนอื่นขับรถเร็วเกิน เราสามารถตั้งค่าล็อกความเร็วนี้ได้นะครับ วิธีตั้งค่าก็แค่เพียงกด limit แล้วก็กดบวกนะครับ แต่วิธียกเลิกการใช้งานก็แค่กดย้ำที่เดิมครับ จนให้คำว่า limit LIM ตัวนี้หายไปนะครับ ก็ขอบคุณครับ ติดตามรับชม ข้อมูลดีๆ ข่าวสารนี้ได้อีกทีนะครับ ที่ Ford เอกระยองครับ ขอบคุณครับ